ตามแผนที่ที่ได้รับมาพร้อมกับจดหมาย คงเป็นที่นี่สินะ ไอเราก็เดินเท้ามาสักไกลเลยแฮะ ว่าแต่บันไดนี่ก็สูงชะมัดเลย เห็นแบบนี้ก็ขี้เกียจเดินแล้วแฮะ ไม่ติดว่าข้ามาตามคำเชื้อเชิญ เพราะอยากหางานทำ ข้าคงไม่อยากจะเดินบนบันไดสูงขนาดนี้หรอกนะ เอ้ย ให้ตายสิ เมื่อยขาชะมัดเลยแฮะ ก็เดินมาตั้งขนาดนี้แล้วนี่ แถมยังต้องมาเจอบันไดที่สูงขนาดนี้อีก โอ้ย เหนื่อย ดูเหมือนจะถึงแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าเข้าไปดีกว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อยกเอง เอ๊ะเดี๋ยวลูกยกไปก่อนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวพ่อตามไปนะแล้วเจ้าก็คงเป็นแขกของคุณชายลีออนใช่หรือไม่
อ่า เอออ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ฉันเอง
ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะนำทางเจ้าไปให้กันแล้วกัน ในเมื่อข้าพามาถึงที่แล้วข้าขอตัวก่อนนะมนุษย์
ถ้าอย่างนั้นขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือมากๆเลยนะคะ ขอรบกวนหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครอยู่ในนั้นไหมคะ
เชิญเข้ามาสิ
สวัสดียามเย็นนะคะ ไม่ทราบว่าท่านคงเป็นคนที่กำลังจะว่าจ้างข้าใช่ไหมคะ
ใช่ ข้านี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นข้ามีนามว่าซีโร่ ซีโร่ ลูคาสตา ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ